ตั้งแต่เจอสองคนนั้นนี่ เราขับมากี่นาทีแล้วก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ย มีคน ยิงกันโอ้โหศพเต็มเลยสวัสดีครับพี่กู้ภัยมาแล้วครับ มารับแล้ว ไม่โดนไอ้นี่มันใช้ปืนอะไรเนี่ย อุ้ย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  สวัสดีครับกู้ภัย <laughs> เฮ้ยมันไม่ตายได้ไงทุกคน ชนขนาดนี้มันไม่ตายเลยอ้าวมันปิงปองมันใช้ปิงปองไอ้นี่นี่เด็กแว้นใช้ปิงปอง
Why are you running? Why are you running?
อุ้ยมีรถมา อย่าไปเพื่อนไปกู้ภัยมาเก็บศพไม่มีอะไร <laughs> เฮ้ยผมไปแล้วไซก้าโอ้โหเกาะอะไรวะเนี่ยอุ้ย เอามาก่อนอะไรวะ M อ๋อ M10 RPK เก็บเลยครับสลับเลยครับของเรากากครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทำไมมันไม่โชว์ของมันดีเลย์นะครับเหมือนไปแล้วครับตัวหนักมากตอนนี้ไอจะโยก็โยผมไม่โยแล้วจ้าไม่รู้ว่าจะมีคนดักทางออกหรือเปล่ารถกับเกาะกับเลือดเราไม่มีแล้วครับตอนนี้ นี่มันอนาถาจัดถอนกำลัง100วิ มาดูกันว่าเราจะ ได้อะไรไปบ้างเนี่ยฮะ คือแบบอุ้ย500,000เฮ้ย มันมีอะไรอยู่ในกระเป๋าวะโอ้ my god มี X แล้วก็มี M10 ในกระเป๋า ถึงว่าทำไมตัวหนักนะครับโอ้โห ปืนล้วนๆครับ ไม่โผล่เลยมุมเนี้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหต้องเข่ายิง ชิบหายแล้ว โอ้ยเขาจะกระโดดยิงผมวะ <laughs> ไอ้ช่องเข่ามันยิงไอ้ข้างในมันก็จะยิงเราเหมือนกัน บ้าเอ้ย ออกมาก่อนนะเผื่อโดนระเบิดไม่ใช่อะไร เนี่ยมันอยู่ช่องเขาเนี้ยแหละเมื่อกี้ไปไหนแล้วเนี่ย หัวแตกคอเคสไปทีนึง เขาไม่น่าจะกล้าเก็บศพนะ เฮ้ยได้ยินเสียงเดี๋ยว มันมาแล้วมันมาแล้วทุกคน ไปดอมวิ่สองคนเลย งู นายไม่เห็นเราหรอกเพื่อน skin เราโคตรเนียนเลยครับเนียนไปกับหญ้ามากดูดิ เดี๋ยวมาดูกันครับกล่อง airdrop Halloween อันนี้ปืนสวยๆอย่างนี้คู่กับกล่อง Halloween อีเวนต์มันต้องมาแล้วป่ะมันเป็นของแดงนะ ซึ่งก็น่าจะเหมือนกระต่ายหรือเปล่า นี่กล่องแรกเลยครับที่เปิด ขอนำโชคของเรา เฮ้ยมาเลยเปล่าเฮ้ย มาเลยทุกคนกล่องเลข อุ้ยเนี่ยผมเพิ่งได้นะครับ เอามันออกทุกกล่องเหรอวะหรือยังไง หมอบด้วยหมอบด้วยเดี๋ยวมีคนดักยิงนะฮะตรงนี้ ว่าอุ๊ย6ช่องยูโทเปีย โอ้ยสิงโต <laughs> นึกว่ายูโทเปียดีใจนะครับสิงโตออกแต่อยากได้ยูโทเปียไง และสำหรับซีซั่น 6 นี้นะครับ ใครอยากจะเติมเกม Arena Breakout ในราคาสุดคุ้มนะครับ Richman Shop ก็มีให้บริการเช่นกัน ไม่ว่าจะเติมเซฟ 4 ช่อง 6 ช่องนะครับ ในราคาเริ่มต้น 85 บาทเท่านั้น หรือจะเติม Battle Pass นะครับ ในราคาเริ่มต้น 145 บาท Arena Point ไว้สำหรับซื้อ skin สวยๆ ในซีซั่น 6 ก็มีให้บริการเช่นกันนะครับ เติมทางเว็บไซต์ได้รับ coin ด้วยนะครับ เอาไว้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไป แล้วก็ยังมีบริการผ่อน 0%นาน 10 เดือนนะครับ หรือใครอยากจะเติมเกมอื่นๆ ก็มีให้บริการเช่นกันนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ทาง LINE @richmanshop มีแอดนำหน้า หรือว่าทางแฟนเพจ Richman Shop นะครับ ของแท้ผู้ติดตามหลักแสนนะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ อย่าลืมนะครับ นึกจะเติมเกมนึกถึง Richman Shop สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับ มาเจอกันอีกครั้งในเกม Arena Breakout กับช่วงคืนวันปล่อยผี มันยังไม่ถึงอะนะ แต่ว่าเราอัดไว้ในช่วงวันก่อน Halloween แล้วกันนะครับ กับ skin M110 Nightmare นะครับ วิ่งอยู่ในป่านี้คนน่าจะเห็นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นให้ดู จริงๆมันมีอีก skin หนึ่งเป็น Fall แต่ว่าไอ้ Fall เนี่ยผมเล่นไม่เป็นนะ ก็เลยไม่เล่นแล้วกัน เอาจริงนี่คือเล่นบ่อยมากนะ M10 ระยะยิง 130 นะครับ ก็ไม่ได้ไกลมากนะ เอาจริงช่องเขาน่าจะเหมาะกว่า แต่ผมจะลองเล่นทั้งเหมืองแล้วก็ช่องเขา เพราะว่าเห็นมีคนบอกว่าด่านเหมืองอ่ะมันยังมียูโทเปียอยู่นะครับแล้วเกือบ2ล้านนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเข้าไปเล่นทั้ง2 map ละกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะอัดทันหรือเปล่านะครับ และนี่ก็คือเป้าหมายของเรานะครับ หัวฟักทองนะครับ กับกิจกรรม Trick and Treat นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปตามหาไอ้เจ้าหัวฟักทอง อันนี้จะเป็นหัวฟักทองที่คล้ายๆกับพวกกระต่ายทอง หัวมังกรอะไรแบบนี้นะครับ ใช้ 4 ช่องนะ คือ2คูณ2น้ำหนัก 1.8 กิโลราคา 100,000 นึกว่า 10,000 เอาเป็นว่าอันนี้ก็จะเป็นของแดงในอีเวนต์นะครับ ซึ่งเราจะเจอได้ใน AirDrop ฟักทอง ไม่ได้เจอได้ในเซฟนะทุกคน เจอใน AirDrop นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องไปตามหา AirDrop แล้วก็จะเจอได้ในด่านไล่ท่าเรือช่องเขานอตริดและก็เหมือง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า AirDrop ปกติจะ drop ไหมนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปลองเปิดดูแล้วกัน เฮ้ยถุงมือเท่อยู่นะทุกคนดู อันนี้เป็นถุงมือกระดูกนะครับ ลายกระดูก โอ้โห แล้วมันสามารถโจมตีได้ไหมอ๋อถุงมือมันไม่สามารถต่อยเป็นหมัดได้ถูกปะเราก็จะใส่คู่กันกับเจ้าค้อนเนี่ยครับ ค้อนเอาไว้ทุบขนมปัง <laughs> เหมือนค้อนในครัวที่เอาไว้แบบทุบขนมปังอ่ะไม่รู้ว่าใครเคยเห็นหรือเปล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ของเพิ่มดวงกันนะครับไอ้สองอย่างเนี้ยมันต้องเพิ่มดวงให้ผมบ้างแหละ มาดูว่าจะเกิดตรงไหนนะครับด่านนี้โอ้โหเกิดไอ้ตรงนี้ไม่มีรถถ้าเกิดว่าไม่มีรถนี่เดินไกลเลยนะไปแล้วจ้าขอนำโชคของเราอันนี้รถบอทขับไม่ได้ โหดู skin เราเด่นปะ <laughs> เด่นไม่พอครับมีถุงอุ้ย กล่องยูโทเปีย โอเคอันนี้โชคดีนะเนี่ยสุ่มเจอเพราะว่าปกติ มันต้องไป สแกนก่อนนะครับถึงจะเจอว่ากล่องนี้มันอยู่ตู้คอนเทนเนอร์ไหนเราก็ฟาร์มรอเลยแล้วกัน หวังว่าจะนำโชคนะครับถุงมือกระดูก ค้อนสายฟ้า บวกกับ M10 Halloween ทำไมมันดูเกลือๆจังวะ ไม่มีรถเลยดิประเด็นเดี๋ยวต้องไปดู ไอหมู่บ้านข้างหน้า เราต้องเลือกครับระหว่างจะไปปั๊มหรือหมู่บ้าน ตรงนี้ฟาร์มไปก่อนแล้วกันโห อุ้ยเลเซอร์มอสถึงเวลาแล้วสินะค้อนสายฟ้า มาทุกคน ไล่ลำ3ต้องมี6ช่องนะถึงจะได้ลุ้น เฮ้ยโอ้โหเต็มกล่องเลยมี6ช่องด้วยครับยูโทเปีย ยูโทเปียมาอย่างนี้มี4ช่องกับ6ช่องอันนี้ปืนนะหมุนนานๆยูโทเปีย <laughs> ยูโทเปียทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้คือมันมีลุ้นอยู่3อันอะไอแนวนอน6ช่องอย่างเงี้ยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมไปตรง พื้นที่ขนสินค้าตรงนี้ผมได้สิงโตก่อนหน้าที่จะมาอัดคลิปนี้นะครับ
Wow.
มาดูกันว่าเราจะได้อีกหรือเปล่า ไม่มีรถใช่ไหมเนี่ยอย่าบอกนะโอ้โหเรียบร้อยครับรถไม่มี โอ้โหเกลือ แบบนี้ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เปิดกล่อง Halloween เดี๋ยวผมข้ามๆไปเลยแล้วกันนะทุกคนไปตอนเปิด ที่เดิมอีกแล้วปะเนี่ยโอเค ไม่ได้เอารถมาอีกแล้วนะครับไปครับเทพเจ้าค้อนสายฟ้า นี่ควงพลังโอ้โหแล้วดูรถไม่ drop ที่เดิมอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวไปดูหน่อยว่ากล่องยูโทเปียอยู่ไหมเปล่าไม่มีศพบอทเลยอ่ะ อันนี้รถฝั่งนี้1คันนะครับแต่ว่าไม่มี กล่องเปิดยัง ยังไม่มาโอเคห้อง safe ยังไม่เปิด ก็ค่อยๆเล่นไปแล้วกันนะครับถ้าไม่เจอจริงๆอ่ะไอ้กล่อง Halloween อ่ะ airdrop Halloween เดี๋ยวผมไปเล่น map อื่นนะครับไอ้พวกเหมืองกับไร่เอ้ย ไร่กับช่องเขาน่าจะเจอง่ายอยู่มันด่านเล็ก แต่ถ้าเกิดว่า ไม่เจอนี่คลังแสงไม่รู้มีเปล่าเฮ้ย Oh my god ว้าว <laughs> เฮ้ยผมจะบอกว่าไอ้ห้องนี้ผมได้สิงโตมานะทุกคน ก่อนที่ผมจะมาอัดไอ้ skin Halloween อ่ะ โอ้ต้องเจิมเลยครับค้อนนำโชคเดี๋ยวมาดูกันครับกล่อง airdrop Halloween อันนี้ปืนสวยๆอย่างนี้คู่กับกล่อง Halloween อีเวนต์มันต้องมาแล้วป่ะมันเป็นของแดงนะ ซึ่งก็น่าจะเหมือนกระต่ายหรือเปล่า นี่กล่องแรกเลยครับที่เปิด ค้อนนำโชคของเรา เฮ้ยมาเลยเปล่าเฮ้ย มาเลยทุกคนกล่องแรก อุ้ยเนี่ยผมเพิ่งได้นะครับ เอามันออกทุกกล่องเหรอวะหรือยังไง ไม่รู้นะคือผมเปิดไม่ทันอ่ะมันมีแต่คนมาเปิดก่อนแสดงว่ามันการันตีหรือเปล่าวะได้มาแล้วครับกล่องแรก คือจริงๆผมเจอหลายกล่องอะแต่มันมีคนเปิดไปหมดแล้วนะครับ เฮ้ยเขาจะไปเก็บกล่อง Halloween เราอะ <laughs> เฮ้ยขับ เขาไปแล้วครับเขาน่าจะเห็นกล่องมันเปิดอะเขาก็เลยขับวนขวาละ ไอ้นี่เช็คว่าไอ้นี่เช็คว่าไม่ประมาทเอามาแล้วครับกลับมาละ มาเก็บ airdrop ไหมเพื่อนมาเก็บ airdrop ไหมมี airdrop อีกอันนะ มาจริงว่ะทุกคน เอาละครับเตรียมตัวเลยผมอะ แล้วคือตอนนี้ น้ำเราจะหมดแล้วด้วยครับไอ้ยาแก้ปวด เขาจะเก็บ airdrop ปะ เนี่ย airdrop มันอยู่ตรงอุโมงค์อะ เอาเฮ้ยจอดว่ะ เฮ้ยเขาจะเก็บกล่องยูโทเปียครับ เดี๋ยวรอดูดิเอาลงมาแล้ว ใจเย็นครับใจเย็น สองคน ส่งสัญญาณ แตก เหลือคนนึงครับข้างในไม่ทำไมมันย้อยวะเนี่ย มันไกลเหรอ100 กว่าเมตรเองนะ M110 เรามัน130หรือ150ไหนดูดิมันเท่าไหร่ผมเล็งโอ้โห200ไอเราก็นึกว่า150อะไรอย่างนี้นะ200 เมตรเฉยเลยครับ และ drop มาใหม่ด้วย เก็บศพเพื่อนไหมเจ้ามนุษย์ reload ก่อนว่าเรา จะต้องลองไปส่องรถเขาดูอะผมอยากได้รถเขาเอ้า เฮ้ยพอเราไม่ส่องไอ้นี่ขับรถออกเอ้า ไม่เก็บศพเพื่อนเหรอ ผมว่าเขาไปเก็บ airdrop วะ เอาละ แป๊บนึงนะ reload ก่อนเนี่ยเก็บ airdrop แน่เลยเนี่ย ในอุโมงค์เนี่ย ไปส่องก่อนครับ เผื่อเขานั่งเก็บ airdrop อยู่ แต่เขาไม่เก็บศพเพื่อนอย่างนี้คือ ตัวเปล่าปะวะ แบบเซ็ตประหยัดอะเอาไม่อยู่ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเข้าอุโมงค์ไปเหรอ โอ้โหผมก็ไม่กล้าไปเก็บเหมือนกันว่ะทุกคน นู่นนะศพเพื่อนเขาอยู่นู่นนะครับแล้วศพไม่โชว์ด้วยศพหายอีก แต่มันไกลนะ200 เมตรอะ What น่าจะอยู่ในอุโมงค์นะครับเดี๋ยวเราไปเก็บศพเพื่อนเขาไหมอะ โอ้โหว่าจะเอารถคนนี้ซะหน่อย ไม่น่านะ ไม่น่าจะเก็บศพเพื่อนเขาไปนะครับไม่น่าทันเพราะว่าเขาขับรถออกไปเลยเนี่ย ศพโอ้โหตัวเปล่า ฟ้าไปหมดแล้วไม่มียูโทเปียนะครับไหนดูซิมีอะไรเจ้ามนุษย์โอ้โหเซตเดียวกับเราเลยเพื่อนเอ้ย ต่างกันแค่หมวก เองกับข้าต่างกันแค่ชุด เปิดยังอ่ะ โอ้โหเปิดไปแล้วกล่อง Halloween ด้วยครับ แต่ว่าเปิดไปแล้วนะ map หนึ่งน่าจะมีอยู่2กล่องนะครับไม่2ก็3นะ map เหมืองมันใหญ่อ่ะ เอาเป็นว่าเราได้มาแล้วนะครับไม่เป็นไรโอ้โห สตันแมนเรียกพี่กลิ้ง360องศาเดี๋ยวไปเปิด ไอ้ข้างล่างนี้นะครับมันจะมี400,000อยู่นะ เป็น safe ห้องใหญ่สุด safe เหมือนโมเตลอ่ะคือมี2 safe ยังไม่เปิดใช่ไหม ไม่ใช่ว่าฝั่งนู้นเปิดแล้วนะ <laughs> เช็คให้ดีทั้งสองฝั่งนะทุกคนไอ้กุญแจ400,000อะอีกประตูยังไม่เปิดนะครับถ้ามีประตูนึงเปิดไปแล้วอะเสียฟรีนะกุญแจ เอาจริงผมก็ได้ของแดงจากไอ้ห้องโอ้โหเรียบร้อยไม่น่าพูดเลย เราได้มาแล้วไงชิ้นหนึ่งแต่ว่าขออีกสักชิ้นได้ไหมล่ะกำไร เพราะว่าเราได้ชิ้นหนึ่งมันคืนทุนแล้วนะครับกุญแจมันดอกละ400,000อะ ผมได้มาชิ้นหนึ่งก็คืนทุนไปละแต่ว่าผม drop นะไม่ได้ซื้อ4ช่องขอบคุณมากครับโอเค ตอนแรกเดาว่าเชือกมันออก power supply ไอ้บอทเองใช่ไหมที่เอามาวางในเซฟ อย่านะอย่านะ มาดูกันว่าเราจะออกเท่าไหร่นะครับเอาจริงยิงไปแค่คนเดียวเองนะ แต่ละเกมนี้เล่นแล้วแบบแทบไม่ค่อยเจอคนแล้วนะครับโอ้โห700,000นะครับทุกคนเป็นไงยิง1คน แล้วแทบไม่มีของเลยนะคนที่เรายิงมันก็จะเหมือนกับพวกกระต่ายทองคำพวกหัวมังกรนะครับก็คือราคา 100,000 เอาไว้ตั้งโชว์นะครับจะขายก็ได้นะแต่เป็นผมอะเอาไว้ตั้งโชว์ดีกว่าถ้าได้มาเกิน1อันค่อยเอาไปขายนะครับเนี่ยก็ได้ตามนี้แทบไม่ได้ยิงคนเลยด่านนี้เรารอดบ่อยนะเอาจริงนำโชคนะแต่คนดูไม่ค่อยชอบครับคนดูไม่ค่อยดู คือผมรอดบ่อยคนดูก็เลยไม่ดู <laughs> ไม่รู้เกี่ยวเปล่า มาดูว่า rate drop จะเป็นยังไงนะครับช่องเขาอันนี้ 30,000 เหมือนกันกับเหมืองเมื่อกี้นะครับทุกคนช่องเขากับเหมืองเนี่ยรู้สึกจะยังไม่มี 80,000 แน่นอนนะครับเร็วๆนี้ผมว่าไม่คงไม่มีหรอกมั้งเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลองดูกันว่า rate drop เป็นจะได้โอกาสทุบคนหรือเปล่าไม่รู้นะครับจะพยายามลองใช้ดูนะทุกคนอันนี้เนียนมากครับ skin นี้บอกเลยเนียนไปกับหญ้าเราก็จะพยายามเดินไปเรื่อยนี่ไงนี่คือ airdrop event นะครับนี่เป็นฟักทองเหมือนกับด่านเหมืองนะ เป็นรูปฟักทองไม่ได้ drop อะไรอย่างอื่นเลย ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปถึงหรือเปล่านะครับแต่จะพยายามแล้วกัน bot เหรอ เงียบจังไม่มีเสียงปืนเลยไม่มีใครวิ่งผ่าน bot ใช่ไหมเนี่ยทำไม bot ไม่ spot ถือโชว์นะฮะนี่โชว์ก่อนถ้าโดนยิงก็ส่งน้ำหน้าได้นะเฮ้ยเงียบมากอะทุกคนอย่าบอกว่า free farm นะ ฟรีปะเนี่ย เพราะฝั่งเราก็ไม่มีคนด้วยครับเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละ เสียงวิ่งแบบนี้ไม่ใช่ bot ละ อุ๊ย แย่แล้วครับ เขาได้ยินว่าผมวิ่งมาเขาจะมากระโดดยิงผมปะเนี่ยเตรียมตัวเลยนี่เราเล่น M110 จริงปะเนี่ย เตรียมตัวชาร์จนะครับ ระยะประชิด กระโดดปุ๊บแล้วเห็นเรานะอุ๊ย ไม่ชาร์จบอทแบบนี้ทุกคน มีหลายคนแน่ ไม่โผล่เลยมุมเนี้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหต้องเข่ายิง ชิบหายแล้ว อุ้ยเขาจะกระโดดยิงผมวะ <laughs> ไอ้ช่องเข่ามันยิงไอ้ข้างในมันก็จะยิงเราเหมือนกัน บ้าเอ้ย ออกมาก่อนนะเผื่อโดนระเบิดไม่ใช่อะไร เนี่ยมันอยู่ช่องเข่าเนี้ยแหละเมื่อกี้ไปไหนแล้วเนี่ย หัวแตกคอเคสไปทีหนึ่ง
Wow.
เอาตายเลยนะครับอันนี้โดนหัวนะดังฉือเมื่อกี้สไนอะไรวะนะ น่าจะ M110 นะ ระยะไกลมากนะครับตรงนี้200 เมตรแน่นอน เห็นเราวะเนี่ยโอเค ขอเนียนก่อนนะครับอ้อมไปก่อนแล้วกันทุกคนไม่ไหวอะต้องเคลียร์ข้างนอกก่อนไม่รู้ว่าตี้นั้นเขามีกี่คนเหมือนกันนะทุกคนแต่เมื่อกี้เห็นแค่2นะครับข้างหลังเนี่ยจะยิงเราหรือเปล่าไม่รู้มือสไนเต็มภูเขาไปหมดนะครับตอนนี้ หามุมยิงไม่ได้เลย เฮ้ยเสียงอะไรวะ ตกใจ เงียบมาก ศพหาย เขาไม่น่าจะกล้าเก็บศพนะ เฮ้ยได้ยินเสียงเดี๋ยว มันมาแล้วทุกคน เฮ้ยไปดอมเฮ้ยสองคนเลย งู นายไม่เห็นเราหรอกเพื่อน skin เราโคตรเนียนเลยครับเนียนไปกับหญ้ามากดูดิ เฮ้ยตายเปล่าวะไปแล้วไม่แน่ใจว่าตายหรือเปล่านะครับผมกลัวเขาสวนนะผมเลยหยุดยิงสโมกหลอกไปที ดูก่อนไอ้คนนี้มันเซต5ป่ะเนี่ย ก่อ5จริงด้วยวะ P90 เหรอ แสดงว่า โหถ้าผมโดนเขายิงก่อนพี่ผมตายเนี่ย ไปพอแล้วครับไอ้บอทจะยิงนะ ขอเนียนก่อนครับ ข้างหลังไม่น่าจะมีอุ้ยโอ้โหไอ้บอทเวน เปิดจุดละทุกคนเรียบร้อย ไปแล้ว อ้อมไกลเลยทีนี้ไอ้บอทมันเปิดจุดอะเขาไม่น่าจะมาดักนะครับถ้ามาดักผมน่าจะได้ยินเสียงบอทมันร้องอยู่น่าจะเหลือ2คนนะ แล้วอยู่ๆก็มีตี้หลังสุดวิ่งมาเฉย ไม่มีจริงดิ ไอ้บนเขาก็ไม่น่าจะมีปะถ้ามีผมน่าจะโดนยิงนานละ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบอทซองทุกคน แสดงว่ามันวิ่งไปนี่เหรอ ไม่รู้ว่าเขาจะเก็บศพเพื่อนเขาหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าเขาไม่น่าจะเก็บนะ เดี๋ยวเราอ้อมไปดูไหม ฝั่งนี้ไม่น่าจะมีใครอะ เนี่ยถ้าเขาเนียนอยู่ในนี้ก็ไม่น่าใช่อะบอทมันน่าจะวิ่งโถมนะครับ บอทปะเนี่ย ไอ้บอท ผมว่าดักแน่เลยว่ะ เขาเก็บของเพื่อนเขาอยู่หรือเปล่า มาแล้วครับขอ P90 สักรอบหนึ่งครับ เฮ้ยมันดัก2คนปะเนี่ย โอ้โหแล้วมันเหนื่อยอะไรตอนนี้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ตาย ถามจริง กระสุนเจาะเนื้อเหรอผมยิงไปเป็น10นัดเลยนะ AR 30เหรอ ใช่เหรอวะทำไมมันยิงผมรัวจังเมื่อกี้ นี่เขาก็ได้จะได้ยินแล้วนะครับเพราะว่าเราวิ่งมาโอ้โหเขาเปลี่ยนเป็นมินิครับ เนี่ยแล้วผมเห็นพอดีแล้วก็ยิงหนีคอเคสไป โอ้เจาะเนื้อแขนมันหักอย่างเดียวเลยเกาะยิงไม่เข้าเมื่อกี้ โดนหัวเลยนะเป้งๆเลยนะเห็นไหมผมยิงอัดหัวอัดตัวเยอะมากครับทุกคน <laughs> เนี่ยเขาก็ยิงผมหลายนัดเหมือนกันมินิโอ้โหมินิเจาะ5ไอ้บ้าเอ้ย แล้วเราอ่ะโอ้เหลือ1กระสุนอะไรเนี่ยกระสุน R37 กระสุนอะไรวะ เจาะเนื้อเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับน่าจะเจาะเนื้อนะเพราะว่ายิงไม่เข้าเลยนะครับยิงเป็น10นัดนะแต่ว่ามันโชว์แค่5นัดสุดท้ายนะครับโอ้โหยิงไม่เข้านะครับถ้าเป็นเจาะเนื้อก็คือมันยิงเกาะไม่เข้าทุกกรณีนะครับยิงได้แค่แขนไอ้ที่เลือดเขาลดอ่ะเพราะว่าแขนเขาหักผมเลยยิงซ้ำรัวๆไงก็คือเรายิงไป3คนจริงๆนะครับนี่คนแรกที่เขายิงสไนมาไกลๆแล้วผมก็ยิงเขาคืนนะครับนี่คือคนแรกที่โดนนะส่วนคนที่2กับ3อ่ะ สรุปว่าตายนะครับอย่างคนเนี้ยผมดักยิงเขาได้ใช่ป่ะแล้วผมก็เก็บ P90 เขามาเนี่ย มันก็คือคนนี้แหละ ใช่ไหมเนี่ยไอ้เกาะ5เนี้ยถูกไหมไอ้ P90 เจาะเนื้อไอ้เวน <laughs> นึกว่าเอาเจาะ4เห็นแบบใส่เซ็ตมาอย่างดีส่วนคนนี้ก็คือคนที่ผมนึกว่าไม่ตายนะครับเนี่ยที่ผมไปเอี้ยวตัวยิงแล้วก็รีบหนีอ่ะผมกลัวเขาสวนตายเหมือนกันนะตอนแรก ก็ตามนั้นนะครับก็คือตี้นอกเรายิงเกือบหมดละเหลือคนเดียวเอง ทำไมผมรู้สึกว่าหมอกมันลงอ่ะทุกคน เฮ้ยเนี่ยหมอกมันหนาแปลกๆนะหรือว่ามันทำเป็น Halloween นี่มันเกมอะไรเนี่ยซอมบี้ปะเนี่ย ซอมบี้ survival แน่เลยไม่น่าจะมีใครมาดักนะ ไม่ใช่ว่าผมไปเก็บแล้วโดนถล่มนะ ระวังนะครับ มาดูกันกล่องนี้ในด่าน ช่องเขา โอเคเปิดไปเลย ถ้ามันออก4ช่องอ่ะคือได้นะ หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยได้โอ้ยได้จริงโอ้แสดงว่ามันการันตีเหรอ เอาอีเวนต์มาด้วยมา โอเคไปแล้วครับ100,000ได้อีก100,000เฮ้ยมันการันตีหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าผมเปิด2กล่องได้เลยอ่ะ ไม่ได้โม้นะอันนี้ คือปกติไม่ค่อยได้มาเปิดนะครับมันด่านหนึ่งมันจะออกแค่อันเดียวอ่ะมันจะตกมาหนึ่งแล้วบอทเกิดด้วยเหรอ เฮ้ย โหบอทกระสุน M62 ยิง3นัด
5 minutes later.
ไปไหนวะ มันใช่คนปะเนี่ย เฮ้ยอย่าโอ้โหบอท ไอ้บอท มันนั่งที่อยู่ในป่าหรือเปล่าเนี่ยฮะ <laughs> ไอเราก็นึกว่าคนอย่าบอกว่าไม่มีคนเหรอ แต่ผมว่าไม่น่าใช่นะครับ เดี๋ยวลองลงไปเปิด safe ดูก่อน นี่คือด่านช่องเขา 30,000 เหมือนกันกับเหมืองนะ เพราะฉะนั้น rate drop น่าจะต้องเท่ากันใช่ไหม สิ่งที่ได้คือขอบคุณมาก ผมจะไม่เปิดนะ ผมจะยังไม่เปิด ผมจะค้างเอาไว้ แล้วเรามาทำเคล็ดกัน โดยการไปเปิด safe ก่อน โอเค ยังไม่เปิดยา โอเคได้ละ มาครับ เราจะมาเปิด safe ก่อน เราจะทิ้งดวงทั้งหมดไปที่ห้อง safe แล้วเราจะเอามาไว้ที่ safe retro เพราะว่าผมยังไม่เคยได้ของดีจาก safe retro เลย ไอ้ด่านแบบเนี้ย เนี่ยไง ของดีมาแล้วครับนี่ LCD ครับ CD ได้มาแล้วไง มันเลยให้ LCD อุ้ยแต่ให้เงินเยอะนะ 3,000 แล้วอะ 6,000 LCD ก็ขายได้ตั้ง 6-7 พันนะครับ ก็ถือว่าโอเค โอเคหรือเปล่าไม่รู้นะอุ้ยเก็บเสียง ถึงเวลาแล้ว โชว์หน่อย เคสวิชาของเรา เฮ้ยลืมเอาค้อนทุบทุกคน โอ้โห เรียบร้อย ลืมเอาค้อนทุบ จบเลย มันดักปะวะ มันมีคนทำคอนเทนต์ปะเนี่ย เฮ้ยแต่มันเงียบแปลกๆนะ รอบนี้เหมือนไม่มีคนจริงๆนะครับ เออ ต่างจากเกมเมื่อกี้เลยอะเกมเมื่อกี้นี่ การันตีว่าเจอทั้งตี้ครับ เกาะ มาไหม โอ้โหแต่ว่ามันไม่ได้ออกในนี้นะทุกคน ใช่ปะมันออกในนี้ไหม คือไอ Halloween อะหัวฟักทองผมว่าไม่น่าจะออกในนี้นะ มันน่าจะออก airdrop พิเศษอย่างเดียวนะครับ airdrop event อะที่เป็นรูปฟักทอง เนี่ย คือถ้ามันมีมันจะต้องมีพวกการ์ดไพ่ ไอตัวตลกอะอันนี้มันไม่มีนะครับ แสดงว่ามันไม่น่าจะ drop ในนี้ อะไรอะโอ้โหลิกเกาะสองวะเนี่ย เกาะสองแปดช่อง เฮ้ยบอสหรือเปล่าวะทำไมรอยเท้ามันยุบยับงั้นนะ เฮ้ยเฮ้ย เนี่ยข้างหน้ามันคือบอสหรือเปล่าไม่รู้ทุกคน โอ้โหดอสป่ะน่ะ โอเค รู้เรื่อง โอ้ดูมันยิงดิ โอเคเต็มตัวครับทุกคน บอสเกิดอย่างนี้ของแดงหรือเปล่าวะแสดงว่าไม่มีคนมาเลยนะเนี่ย มันจะไม่มีคนเลยเหรอ ขอของแดงโชว์บอสหน่อยครับ rate drop ต้องดี save อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้นะหุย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 โอ้โห ไม่ออกของทองด้วยนะ เกลือจัด ดูมันยิงดิ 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 ยิงรอเหรอ ไอ้บอท ไอ้พวกนี้มันเกรียนมากเลยทุกคน ไอ้พวกลูกน้องบอสเนี่ย อุ้ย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  ห้าม trade นะครับ เราต้องดักมุมอย่างเดียวนะ ถ้าไปยืนแลกเราตายได้เลยนะครับ เพราะลูกน้องมันจะยิงกดแสกแขนเลยอะ ดูมันเดินดิ เฮ้ยมันเหลี่ยมจังเฮ้ย โอ้โหยังไม่โผล่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยยังไม่ทันได้โผล่ ดูมันยิงดิทุกคนดูมันยิง นี่ลูกนั่งเหรอเหลือไอ้ดอสแล้วครับตอนนี้ ดอสมาไปไหนแล้วเนี่ย อันนี้มันขึ้นไปข้างบน ยิงไข่ดอสไม่ตายอีก กระสุนหมด จบโอ้โห เฮ้ย ถามว่าเปลืองยาเขียวไหมก็เปลืองนะครับแต่เวลามันใกล้หมดนะผมเลยต้องฉีดไม่งั้นกว่าจะพันแผลกว่าจะเทรดบอสต่อมันใช้เวลานะครับ เวลาจะหมดแล้วเนี่ย4 นาที เฮ้ย ไม่ทันปะเนี่ย ยา มันต้อง1 นาทีทุกคน
Nope.
โอ้ยเหลือ1 นาทีเกือบเอ้ยเหลือ1 วิเมื่อกี้คือมันต้องกด1 นาทีนะครับถ้าไม่กดแล้วเวลามันหมดก่อนก็คือหลงทางนะ ผมเกือบลืมอ่ะคือมันให้อยู่ในนี้20 วินะครับ นำโชคปะ ก็ ถือว่าโอเคนะอย่างน้อยก็ได้ของแดงในด่านเหมืองนะครับแต่ด่านนี้ได้หัวฟักทองมาอีกอันหนึ่งนะครับไม่รู้ว่ามันล็อกโอ้โห 250,000 อันนี้ไม่ได้ยิงใครเลยนะทุกคนก็ถือว่าโอเคได้มาจากหัวฟักทอง 10,000 ใช้แค่1อันนะครับทุกคนนี่มันอยู่ตรงนี้นะก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะโชว์หัวฟักทองใช่ไหมเราก็จะกดที่ไอเทมของสะสมแล้วก็ใช้1อันนะครับเดี๋ยวผมจะลองวางให้ทุกคนดูไม่ลองอ่ะคือวางเลยอยู่แล้วนะเพราะว่าเรามี2อันนี่แล้วก็กดแสดง ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาไปวางไอ้ ได้แล้วนะครับ แบบนี้เลยกดดูได้เอากดยังไง นี่ประมาณนี้ผมก็มีพวกกระต่ายส่วนใหญ่ผมจะวางเฉพาะของอีเวนต์นะครับพวกสิงโตอะไรอย่างนี้เราไม่ได้วางนะครับแล้วมีคนถามว่าไอซีดีเนี่ยมันวางแล้วมันเอาออกได้ไหมเดี๋ยวผมวางให้ดูแล้วกัน สำหรับซีดีนะ จริงๆคือมันเอาออกได้ถูกปะเท่าที่ผมจำได้นะ แล้วซีดีไปไหนแล้ววะเนี่ย ซีดี เอ้าซีดีมันอ๋อมันอยู่ในเกียรติยศ นี่ไง สมมติว่าผมเอาซีดีมาวางแล้วกันเปิดการใช้งานแสดง แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ อันนี้ก็คือวางเรียบร้อยแล้วนะครับนี่แบบนี้แล้วถ้าเราออกเอาออกได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันจริงๆมันเอาออกได้ถูกปะเอาออกไม่ได้เหรอเอาชิบหายแล้ว <laughs> เอาลองกลับไปที่ตัวละครก่อนหายปะ พรึบ เอาไม่หายนี่ กดขายได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันก็ขายได้นะครับสรุปว่าซีดีไม่หายนะครับคือวางโชว์ได้เฉยๆถูกไหมโอเคอันนี้เราแต่ว่าฟักทองหายนะคือมันไปโชว์แบบนั้นคือมันเอาออกไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมหายไปเลยตอนแรกผมมี2อันนะ เนี่ยหายไปแล้วนะครับ ก็คือเอาออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะวางก็ลองพิจารณาดูอีกทีว่าเราโอเคไหม แต่ส่วนตัวผมมองว่าวางไปเหอะมันแค่แสนเดียว มันไม่ใช่แบบ 4-5 แสนเหมือนสิงโตอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอย่างสิงโตหรือว่าจะแกนกาน้ำแจกันอะไรที่เป็นของแดงกันอื่นอ่ะ มันจะใช้ 5 ชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยคุ้มเนี่ย ถ้าเรากดขายก็คือขายให้สายข่าวเลย 100,000นะครับ อันนี้ก็ให้ทุกคนดูเฉยๆเนาะ ที่เราไปเล่น quest มาเมื่อกี้ได้นะครับ ตรงนี้นะ ก็บททดสอบเที่ยงคืนนะครับ ชื่ออีเวนต์ น่าจะรับเกินแหละ เพราะว่าผมอัดคลิปนี้มา 2 วันละเอาเป็นว่าเราได้มานะครับนี่ 92 อัน เราก็สามารถแลกกุญแจ แล้วก็ส่วนร้านค้าจำกัดเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่ามันใช้เงินนี้ไหมแต่ผมคิดว่าใช้แต่มันยังไม่เปิดนะครับ แค่นั้นเอง โอเค ก็ประมาณนี้จะแลกมาเลยก็ได้นะ กุญแจเนี้ยเอาไปเปิดโมเตลก็ได้ กุญแจห้อง800,000อะไรเงี้ย มันก็จะคุ้มอยู่นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกัน จะไปก็ไม่ไปสักที วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม